ธรรมดามันก็สิหลุยไปเลยเด้ คันมันเสีย นี่จะได้จักเซาะ ก็ต้องขุดออกเยอะๆ เลยเนาะ ตัด
ใช่ เดี๋ยวให้เขาเจ้ามาปิดให้ครับ เดี๋ยวจะมีไอ้ผู้รับผิดชอบอยู่
เอาไป
ปวดประสาทเลย
มันขัวปุลงไปเลย
บ่ มันแตกกันละ เพราะหยังนะครับ แล้วเราบ่ฮะ เฮ็ดตัวนี้ให้มันแล้วพอครับ บ่เป็นหยังดอก ท่านรองบ่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายหยังดอก บ่เป็นหยังดอก มันสิแก้ให้
เสียก็สิได้เสีย
บ่ต้องไปเสีย บ่ต้องไปเสีย เดี๋ยวผมเฮ็ดเอง บ่เฮ็ดดอก บ่กี่บาทดอก ผมจะมาขุดเองเขานี่
โอ้ย สับท่อแตกครับ สับท่อแตก แก้ไขท่อกันครับ